สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในภาคที่2นะครับ วันนี้พี่ผมก็มากระโดดเชือกด้วย มันก็จะเสียงดังไปนิดนึงห้องนอนครับ <coughs> เสียงก็อาจจะ ออแอบอแอบเสียงแหบไม่ใช่เสียงแอบ <laughs> อากาศดีไหมเนี่ยไม่ดีอ่ะ โอเคปรับใหม่ก็ได้ คงอาจจะลืมผม มัน ตอนนั้นผมก็ได้ตกแต่งทำบ้านอะไรพี่พวกนะคะ ภาคที่1ผมไม่ได้ภาคที่2ผมไม่ได้ทำนะครับผมก็จะมาทำแบบพวกบ้างพวกนี้ นี่ครับ เราจะทำให้ผมข้ามมังกรได้ ผมจะเก็บของดีไว้ก่อน แอปเปิลเอาไปทำแอปเปิลทองได้ ไม้ เหล็ก ช่วงนี้ผมไม่เจอเหล็กเลยอ่ะ ตอนนั้น มันไม่ใช่บ้านเก่านะครับ แต่มันจะเป็นไอ้ตอนนั้นอ่ะ ว่าไอ้ creeper มันระเบิดบ้านผม ผมก็เลยมาถมใหม่เสร็จแล้วมันก็ระเบิดตรงนี้อีก ผมเลยมาถมผมเลยถมใหม่แบบนี้ มันก็ถมไม่ได้ ทุกคนช่วยผมด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ดูดีครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปเอา ทางอากิวากิ เอา ทำไมขึ้นไม่ได้วะ ทำได้แต่ขึ้นไม่ได้ อ๋อ นี่ผมทำบ้านหมายขึ้นมานิดนึงนะครับ แค่ไอ้ที่ตรง creeper มันระเบิด ไม่ไอ้ creeper ครั้งหน้าผมเจอ ลำท้า creeper เอ๊ะ ตัวเล็ก creeper วะ เป็นว่า creeper ฮะ เบาๆหน่อยสิ ตอนนั้นผมก็ได้ไปทำข้อไก่เพราะตอนนี้ผมไม่มีไม้สติข้อหมู ข้อแก่ โอ้เจ้า อันนี้ก็จะเป็นคอกวัว ค่อยเป็นไก่ที่ผมจะเลี้ยงมาตัวหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นคอกไก่ โอ้ ได้ไข่ไก่มาแล้วเว้ย อันนี้อ้อยโตเร็วมากเลยครับ โอ้ ขอให้โตสูงๆนะลูก <laughs> ไปพอ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมอยากทำนา แต่ว่าต้องการปลูกข้าวตอน โอเค ไปเลย เสร็จแล้วผมก็จะทำชาวนา เพราะผมเป็นนา มา มีปูนาอยู่ด้วย ปูนา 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 มีน้อย เอามาเยอะ ไปทำจอบกันครับทุกคน ผมฟังไม่มีมอนสเตอร์ระวังไว้ก่อน ระวังไว้ก่อนนะครับผม ผมกลัวมากไอ้มอนสเตอร์ มันระเบิดบ้านผมไปทีนึง โอเคได้แล้วครับ นี่ครับ เบอร์ นี่เมมผมก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ ผมขอหยุดไปสักสองสามครั้งนะครับ เดี๋ยวภาค 3มาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย